แล้วบ่อปลาบ่อปลาได้ที่เดียว เอาจนบ่อน้ำเย็น
เบิ่งครับเบิ่งเลขาโอ้เห็นขวดเบียร์
ว่าสิ
เดี๋ยวขวดเบียร์ก่อน
พี่จะตั้งมาช่วย
ขวดเบียร์
ตรงมีเด้อ
ฮะ
ตรงมีเด้อ
ไอ้ตรงนี้ได้เดียว
โอ้หัวล้านโจ้ก็เต็มกล้องเลยวะอ่ะเสียหม้อเปิดคลิปไปเลย
สวัสดีครับวันนี้ครับทำงานใหญ่ครับ
เออ
เบิกตังค์นะครับ
อืม
วันนี้
อืม
พาทีมงานแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ทีมงาน happy กันทุกคนครับ
พระเอกช่องนี้ครับพระเอกช่องหนองคายดินด่วน เสียหม้อ เสียหม้อดินด่วน พามาถมบ่อป่าครับวันนี้ เละบอกได้คำเดียวว่าเละ หายังเบิ่งทางกัน
ต่อไป
อันนี้เสียท็อปครับนี่ น้องท็อปครับ แก๊งประตูซิ่ง อันนี้ก็เสียดำครับเสียดำกระบะไง อันนั้นป่าครับนั่น โอ้ยเงือดไหลก็พามาลงตุ่มเลยมูนี่ ถ้ากันมวนอย่างไรว่าหนาฝนก็จอดรถแล้ว เดี๋ยวพายางก็เบิ่งรถไถก่อนครับพี่น้อง เบิ่งรถไถก่อนจังหน่อยกัน รถไถตัวโน่ โอ้รถไถรุ่นนี้นี่ไม่ต้องใส่เบ็ดท่วงล้อครับนี่ เบิ่งคนขับ คนขับครับ อืมสุดยอดครับคนขับ แต่คนขับก็เกือบสองร้อยโลแล้วครับนี่ แหม แน่นอนครับคูโบต้านี่ หน้าฝนนี่ต้องยกให้เราเลย เดี๋ยวพามาเบิ่งใกล้ๆครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับตัวนี้ โอ้แต่ว่ามักมักคนขับครับคุณ เต็มรถเลยครับ ว่าต้องใส่เวทท่วงล้อครับรุ่นนี้ อาศัยคนขับเอาห้วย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  ที่ครับพี่น้องงานหนาฝนก็ลำบากนะ เขาท่าเว้ย คูโบต้าดิ ถ้าหนาฝนลื่นๆนี่ต้องยกให้เราเลยครับคูโบต้า นี่ก็บ่ถือว่าพอดีใส่ครับนี่รถตัวนี้ทำงานดิน แต่ว่าสำหรับทีมงานแล้วคุณครับเบิ่งรถดำพี่น้องเอ้ย รถดำ รถดำทีมงานคุณครับ ระยะทางวิ่งไปกลับกับ ยี่สิบสามกิโลครับยี่สิบสี่กิโล ได้ร้อยกว่าเที่ยวครับ มื่อนี้ เพราะว่ารถดำหลาย เจ้าถุงทองเขาก็จอด แบบบ่ได้จอดเลยครับ พักขึ้นเขาก็บ่ได้พักครับเพราะว่าผมขึ้นตักเปลี่ยน ให้แต่คนขับลงไปขึ้นเขาแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนกัน นี่ครับพาเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับบ่อตรงนี้ถมเบิดเลยครับนี่ ประเทศบ้านจัดสรร ต่อไปนี่ดินนี่หายากครับ หน้าฝนนี่ถามมีบ่อก็โชคดีไปครับ แต่ว่ามันสำคัญนั่นบอนบ่มี พาชมบรรยากาศครับทีมงาน ทีมงานแต่ละคัน เฮฮาปาร์ตี้หลังเลิกงานนิดหน่อยครับนี่ ไล่เงินกันครับไล่เงินกันปิดจ็อบ
เขามาใส่ทำนู่นเขามาใส่ไม่ได้มาลงนี่เขามาใส่ทำเขามาใส่ เขามาใส่ ตู้เทวดาน่ะ
เอาเช็คกันเช็คกันเช็คกันเช็คเฉียวอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่งรีวิวอันรถ คันนี้ครับ รถดับอย่างเก้าครับ ล็อกกี้ พระเอกในตำนาน เป็นรถของเสียดำครับนี่โอ้กระบะนี่ใหญ่หลายอีพอยแม่ กระบะนี่ ทั้งไงทั้งกว้างครับ เป็นตะนายอีหลี คุณครับเบิ่งเอาพี่น้อง แล้วก็หมุนมะนมูบืนมะนมู สำหรับทีมงานก็ใส่แต่รถนี่ครับประมาณนี้ครับ รถอย่างแปดสองห้า รถ ดำห้าคิว นี่ครับ เพิ่มสับครับหนองคายดินด่วน เบิ่งสภาพรถครับพี่น้องโอ้ ฝนตกครับตอนแรง เละเละ เละอย่างที่เห็นนี่ครับนี่ เดี๋ยวฝากติดตามครับว่ามื้ออื่นจะมีงานอย่างต่อไป เดี๋ยวให้เสียหม้ออธิบายก่อนว่า เสียหม้อมื้ออื่นมีงานยังนี่บอกกับ เอฟ ซี เลย มื้ออื่นไปไหนดิ
มื่นครับโรงงานไงครับพี่บ้านเชียงเมืองครับพี่
อืม
ประมาณหมื่นกว่าเหรอครับพี่
โอ้หมื่นก็รถตายเจ้าดินไม่ใส่แดกกระดอกกระเดีย
พุทธมา
ถามเสียโจ้รู้ว่าดินแถวนี้มีบ่เบิดเมืองหนองคายนี่มีอีกบ่นี่
พุทธน้าเสียงเสียเลยครับกับน้ากับกับน้าเสียจุนครับ
<laughs>
เราไปอยู่เราไป